You asked for my heart, you left it alone. I'm giving it all, but you wanted more.
โอ้ยโอ้ยเป็นไรบ้า
เร็วๆทาง Home Buyer รออยู่
เดี๋ยวก่อนนี่เข้ามาห้องผมได้ยังไงเนี่ย
โอ้ห้องแกก็เหมือนห้องฉันแหละ
ตายแล้วเดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์นะตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองมากๆอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าใกล้มอเตอร์เวย์จะกลัวอะไร
แล้วไง
แล้วไง แล้วตรงที่ว่าวันนี้มาถ่ายคอนโดผมใช่ไหม
เออใช่
แล้วจะเล่นผมทำไมล่ะเนี่ยฮะอ้าวคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ ห้องน้ำ <laughs> ที่ The Cube Boutique รามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า เดี๋ยววันนี้พาไปดูคอนโดที่สวยงามของผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันเฮ้ย รีบอยู่นั่น เอาละโอเคพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอกล่าวต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ห้องนอนของผมครับสวยไหมสวยไม่ว่าเท่าไหร่ครับอันนี้สำคัญกว่าติดกับถนนใหญ่พญาสุเรนเลยนะครับและที่สำคัญคือคอนโดของผมเนี่ยมีเพียงแค่แปดชั้นคอนโด low rise ครับมีหกสิบแปดห้องมีห้องที่พอให้คุณเนี่ยมาอยู่ข้างๆผมด้วย สวัสดีน้องแอนครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้
โอ้ยนะเจอกันอีกแล้วนะครับแน่นอนคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่บอกไปครับว่าผมคงจะต้องไม่อยากพามาแบบ show off ว่าคอนโดเราสวยขนาดไหนเดี๋ยวให้น้องแอนของเราเนี่ยเป็นคนพูดจากปากของน้องแอนเลยดีกว่าเพราะเป็นเซลล์อยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เอ้าขอต้อนรับคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ เดอะคิวบ์ บูทีค รามอินทรา ร้อยเก้า นะคะ
เย้
เฮ้
นะครับนี่คุณผู้ชมต้องบอกงี้นะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะไปซื้อคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองจริงๆอย่างสุขุมวิทหรือว่าแถวโซนแบบทองหล่อเงี้ยโอ้โหราคาก็สูงพอสมควรแต่ถ้าเถิบมาอยู่ตรงนี้หน่อยเนี่ย
ใช่
นะถนนพญาสุเรนเนี่ยไม่ได้ไกลจากเมืองเลยนะ
อืม ไม่ไกลค่ะ เดินทางสะดวกด้วย
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไหนสะดวกขนาดไหน
คือโครงการของเราอะค่ะ อยู่ติดกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถเดินระยะเดินได้
ครับผม
แล้วก็ใกล้กับทางด่วนด้วยค่ะ
อืม มอเตอร์เวย์
ใช่มอเตอร์เวย์
อ่านะครับ
ค่ะเข้าออกได้หลายทางค่ะ
แล้วก็
ก็คือเชื่อมต่อกับใจกลางเมืองได้ง่ายด้วยค่ะ
ง่ายด้วยนะครับคือมีรถเนี่ยก็สบายไม่มีรถก็สบาย
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะและแถวนี้นี่โอ้โหสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบเลย
ใช่ค่ะ โครงการของเราเนี่ยติดกับโลตัสเซเว่นนะคะ แล้วก็ใกล้ห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีแมคโครด้วยค่ะ
น่า
ใช่
โรงโรงโรงเรียนก็อยู่แถวนี้ด้วย
โรงเรียน โรงพยาบาลค่ะมีโรงพยาบาลนพรัตน์
ครับ
โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าค่ะอยู่ใกล้
นะครับและที่สำคัญนะใครที่ชอบแบบว่าเตะบุมเตะบอลนะนี่มีสนามฟุตซอลอยู่ด้านหลังนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยขึ้นชื่อว่า The Cube Boutique ก็ต้อง Boutique ตามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คอนเซ็ปต์ของเรานี่แบบว่าเขาเรียกว่าอยู่ยาวๆแต่ดู brand new ตลอดเวลา
ค่ะ คือคอนเซปต์ของโครงการเราอะค่ะจะเป็นคอนโดที่มีความเป็นส่วนตัวเพียงแค่หกสิบแปด
อ่ะ
ยูนิตนะคะแล้วก็ห้องเนี่ยดีไซน์เป็นพิเศษหน้ากว้าง
ถูกต้อง
เจ็ดจุดห้า เมตร สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าส่วนกลางของชั้นบนนี้มีอะไรกันบ้าง
ได้ค่ะ
เริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับนี่คือห้องของ Co-working Space
ใช่ค่ะ
ที่ทุกคนมีสิทธิ์ครอบครองหมดนะจ๊ะแชร์แชร์กัน
ใช่ใช้ได้ค่ะลูกค้าก็คืออันนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ลูกค้าที่ซื้อห้องภายในโครงการเนี้ยค่ะสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะก็จะมีฟรี
น่า ครับ แน่นอน
Wi-Fi ให้ค่ะสามารถนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือภายในห้องนี้ได้
เนี่ยคุณดูดิคุณดูบรรยากาศรอบสิสามร้อยหกสิบองศาคุณเนี่ยคุณจะได้แบบว่าความเป็น พาโนรามานะครับได้
ใช่
ความเป็น privacy หนึ่งด้วยได้บรรยากาศที่คุณสามารถคิดค้นงานอะไรของคุณเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่มากๆเลยทีเดียวนะครับและ
ใช่ค่ะ
Wi-Fi ก็ฟรีอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนห้องด้านต่อไปไปดูไหม
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปมาเลย
เชิญค่ะพี่แอนดี้
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็จะเป็นทางเดินนะคะชั้นแปดค่ะ
ครับผม นี่ลิฟต์ที่พี่ขึ้นมา
ลิฟต์อยู่ด้านนี้ใช่ค่ะแล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านโน้นเดี๋ยวเรามาดูฟิตเนสกันดีกว่า
ครับ ครับผม ถูกต้องเลย ไปเลยครับไป
เชิญค่ะ อ่าพี่แอนดี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟิตเนสเนี่ยน่าจะเป็นห้องพี่แอนดี้นะ
โอ้โหแหมรู้ใจเหลือเกินเห็นบ่อยใช่ไหม
ใช่
นี่แหละคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นห้องเขาเรียกว่าเป็น favorite เลยห้องที่ผมชอบมาอยู่นะฮะเช้าสายบ่ายเย็นได้หมดนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
บรรยากาศห้องฟิตเนสนี้นะฮะคุณสามารถเห็นวิวด้านนอกได้หมดเลยทีเดียวมีหนำซ้ำนู่น
ค่ะ ค่ะด้านนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะใช่
สระว่ายน้ำเลยใหญ่แค่ไหนคะ
กว้าง ห้า เมตร ยาว สิบสอง เมตรค่ะแล้วก็สามารถชมวิวรอบๆโครงการได้เลยใช่ระบบน้ำเกลือ
โอ้ ระบบเกลือด้วยนะ ไม่ไม่ระคายเคืองผิวอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอเคคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นไปทั้งหมดนี้ค่อนข้างสบายอยู่ง่ายและที่สำคัญคืออยู่แล้วเท่หรูหราบูติกตามสไตล์เลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้นี้ก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าห้องของเราเนี่ยก็มีแค่หกสิบแปดห้องเนาะ
ใช
แปด่ชั้น low rise ชิลๆเลย
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยววันนี้จะไปดูห้องไหนดีคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูแบบห้องหนึ่งห้องนอนกับสองห้องนอนค่ะเป็นห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรกับ สามสิบสามจุดห้า ตารางเมตร
เยี่ยมเลยทีเดียวครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะไปเชิญ
ห้องนอนพี่ใช่ไหม
ใช่ห้องพี่ <laughs> เชิญค่ะ
<laughs> โอเคไปห้องคนโสด
พี่แอนดี้เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยตายแล้วไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อันนี้แบบสองห้องนอน
อ่ะ
เดี๋ยวมา
มีอะไรคะ
นี่เลยค่ะเห็นอย่างแรกก็คืออันนี้เป็น digital door lock นะคะของฮาฟเล่ตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้สามระบบก็คือจะเป็นรหัสนะคะสามารถกดได้เลยแล้วก็จะเป็นคีย์การ์ดแตะและก็เป็นกุญแจไขด้านหลัง
หน้า ครับผม อ่า คีย์การ์ด อืม ถูกต้องเลยทีเดียวนี่ขอ
ค่ะ
present หน่อยนะเห็นประตูไหมลวดลายเป็นลายไม้สวยงามมากนะฮะเอาละโอเค
สวยค่ะ
และนี่คือนะฮะห้องที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับกี่ตารางเมตรครับ
สามสิบสามจุดห้า ค่ะพี่แอนดี้
โอ้ยงงเลยสิครับแหม แน่นอนครับด้วยความพิเศษเนี่ยคือห้องเนี่ยมันหน้ากว้าง
ใช่พี่แอนบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยห้องหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตรค่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ห้องนอนทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็หนึ่งห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ค่ะ ใช่
แล้วก็ยังมีห้องรับแขกมีโต๊ะทานข้าวมี
ครัว
ครัวอยู่ด้านหลังด้วยโอ้โหสุดยอด
ค่ะมีระเบียงด้วยนะคะพี่แอนดี้
มีระเบียงออกไป take action
ใช่ค่ะด้านนอกด้วย
โชว์แบบว่าลีลาเต้นก็ได้นะคะ
<laughs> ได้เลย
<laughs> พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับว่าห้องนี้นะฮะจริงๆแล้วทุกห้องแหละ
ค่ะ อืม
ของที่นี่ฮะ The Cube Boutique เนี่ยก็จะให้เป็น fully furnished ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ fully furnished ที่ที่พี่แอนดี้เห็นเนี่ยก็คือเราให้หมดเลยยกเว้น prop
นะครับ อ่ะ อืม
นะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยเป็นของ เอส บี
อ้าวเอส
ค่ะ
บี ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นั้นเรามาดูไล่ดูกันเลยดีกว่าว่าให้อะไรบ้าง
ได้เลย
อ่ะเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บนี่เลย
นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะคะที่ใช้เก็บของได้ค่ะด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ
นี่เป็นไงฮะนี่
นี่
อันนี้ก็คือเกี่ยวระบบไฟฟ้าเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เก็บของได้
นะครับ นะ
ส่วนด้านล่างจะเป็นตู้รองเท้าค่ะ
นี่ครับให้ไปเลย
ได้เลยตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะ
โอเคครับ ได้หมดอันนี้ร่มอะไรเก็บได้หมดเลย
ร่มอะไรเก็บได้หมดเลยค่ะ
นะครับอันนี้เป็นส่วนของเอ่อ living room นะครับโต๊ะทานข้าวด้วย
ค่ะ
dining table นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เราให้ไหม
ให้หมดเลยค่ะเป็นเก้าอี้สี่ตัวพร้อมโต๊ะทานข้าว
นี่เลยครับ
ลูกค้าจะนั่งทำงานนั่งทานข้าวทำได้หมดเลย
เอาอย่างนี้เพื่อให้ดูว่าห้อง สามสิบสามจุดห้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมมุติเราเป็นแฟนเรามานั่งเชิญค่ะที่รัก
อ่า
นี่เลยครับเห็นไหมครับเห็นไหมสองคนอยู่ด้วยกัน
ใช่
เป็นเขาเรียกว่า first lover
ใช่อยู่เป็นคู่ก็ได้หรือว่าจะอยู่คนเดียวก็ได้สะดวกสบาย
ถูกต้องเลยนะฮะถ้าเพื่อนมาอีกสองคนก็ไม่ได้แน่นเลย
ก็ได้ ได้ค่ะนั่งด้วยกันได้
นะครับผมโอเคได้อันนี้ให้
ค่ะ
ดูสิครับนี่
ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่เราให้หมดเลยค่ะพร้อมซิงค์ตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีตู้แขวนตรงนี้สามารถเก็บของได้ทุกอย่างเลยนะคะมีแบบนี้เลย
ครับผม อ่า นี่เลยนะครับ
ค่ะ
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างค่ะ
ไม่ต้องอะไรเลยแต่ถ้าคุณจะเอาจริงๆก็จะเป็นแบบว่าพวก
เตาไฟฟ้าใช่
เตาไฟฟ้าซื้อมาเองก็ได้
ใช่ค่ะวางทำอาหารได้
ผมว่าง่ายดี นะครับห้องนี้เอาจริงนะอยู่แบบง่ายๆเรียบหรูบูติกตามสไตล์เลย
ใช่ ใช่ค่ะให้เยอะนะคะ
นะครับ อ่ะ
<laughs>
ตรงนู้นห้องไหนห้องนี้หรือห้องนี้เป็น
เดี๋ยวไปดูห้องนั่งเล่นกันดีกว่าค่ะ
อ่ะโอเคได้แหมจะเข้าห้องนอนอย่างเดียวเลยผม
ค่ะเชิญเลย <laughs> เชิญค่ะ
<laughs> โอเคครับ
มาเลยค่ะพี่แอนดี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
เห็นไหมน่ารักไหมผมว่ากำลังพอดีเลยเนาะ
ใช่นั่งได้ค่ะ
กับสองคนขอบคุณครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาที่เราให้แบบนี้นะคะ
อ่า โต๊ะด้วยไหมครับ
ให้ค่ะโต๊ะกลางชุดชั้นวางทีวีแบบนี้เลย
ให้หมดเลย ได้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็เหลือทีวีเครื่องไฟฟ้าก็จัดเองมา
ได้ ที่เอามาวาง ใช่ค่ะ
นะใครชอบยี่ห้อไหนก็ ซื้อมาเลยเนี่ยไซส์ตรงนี้ประมาณห้าสิบนิ้วกำลังพอดีเลยนะ
ใช่พอดีค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ทีวีเนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยตาไม่เสียแล้ว
อ่า
ดูใกล้ๆนี่โอเคอยู่นะครับ
ใช่ สบาย
มีแอร์ให้ด้วยไหม
มีแอร์ให้สามตัวเลยค่ะ
แอร์สามตัว
ค่ะ ก็คือจะ
fully furnished
ใช่ให้สามเครื่องแล้วก็คือติดในห้องนอนห้องนั่งเล่น
แล้วก็ห้อง
ห้องห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเล็กด้วย
ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือส่วนกลางทั้งหมดของห้อง เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนดีกว่า
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ มา เชิญเลย
ด้านนี้เลย อันนี้เป็นห้องนอืน
อ ม อบอุ่นจังเลยอ่ะ
อืมลองนอนดูได้นะคะ
นี่ โอ้ยเดี๋ยว เห็นแล้วแหละ อันนี้เป็นเอ่อเตียงห้าฟุตนะครับ สบายสบาย
ใช่ค่ะเป็นเตียงห้าฟุตแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านข้างตรงนี้
อันนี้เราให้เนาะ
ให้ค่ะให้แบบนี้เลย
อ่า
คือตู้เสื้อผ้าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า มันจะไม่ใช่เป็นตู้เสื้อผ้าธรรมดานะคะด้านข้างของเขาอะก็คือใช้
ครับ มีกระจก
ใช่มีมีกระจกตรงนี้สามารถแต่งหน้านั่งแต่งหน้ายืนแต่งหน้าได้
อ่า ก็คือคล้ายๆเป็นแบบว่า two in one เข้าไปอะนะฮะเพื่อเป็นการ
ใช่ค่ะ
save พื้นที่ด้วย
ใช่ประหยัดพื้นที่
นะครับผม โอ้ ทุกอย่างลงตัวหมดเลยคุณผู้ชมครับ
ใช่ แล้วก็ด้านข้างอะค่ะพี่แอนดี้ตรงนี้สามารถเก็บของได้หมดเลยนะคะ
เอาจริง อ๋อ นี่ไง
ค่ะ เก็บของได้
นี่ ใต้เตียงมีเก๊ะให้ด้วย
ใช่
นะครับดีครับ
ค่ะ
โอ้โห ดูสิครับ ให้หน้าต่างเต็มผนังเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นบานใหญ่เลย
ชิลอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับดูสิครับ อ๋อ มีตรงนี้เปิดให้ด้วย
เป็นบานกระทุ้งเปิดออกไปได้
นี่ครับ
ใช่
ไม่เปิดแอร์ก็ได้
ได้รับลมธรรมชาติ
ลม flow เลยนะฮะ เยี่ยม เยี่ยม floor to ceiling เท่าไหร่ฮะ
สองเมตรสี่สิบค่ะ
สองเมตรสี่สิบนะครับโอเค
ใช่
เดี๋ยวไปดูอีกห้องดีกว่า
เชิญค่ะ นี่ค่ะพี่แอนดี้ตรงนี้นี่เลยจะเป็นห้องน้ำค่ะหนึ่งห้องน้ำในห้องนอนนี้ค่ะพี่แอนดี้ลองเข้าไปดูด้านในได้ค่ะ
อ่า ดูสิครับ ก็มีทุกอย่างครบพร้อมก็เหมือนห้องนอนผมอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ
ก็มีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเลยค่ะ
นี่เลยครับ เข้ามาดูเลยคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะมีชั้นวางอะไรต่างๆนะฮะครบพร้อมนะครับ
เชิญเลยค่ะ
กระเบื้องอะไรสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็มี shower ทิ้งสายไฟเรียบร้อยแล้วฮะจะใส่เครื่องน้ำอุ่นแบบไหนแล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของ coiler จัดเตรียมไว้ให้เราหมดแล้วนะครับ มีกระจกบานใหญ่สวยอ่ะผมชอบ นี่อีกหนึ่งห้องนอนจะบอกว่าเล็กไหมก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กค่ะนอนสบาย
นะฮะสำหรับ sizing แบบนี้ผมว่ากำลังพอดีเลยนะฮะสามฟุตครึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะสบายสบาย
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ เหมือนกันกับห้องนอนใหญ่เลย
นี่
สามารถ take view ได้ด้านนอก
นี่อย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ย feel chill มาก
ใช่
chill จริงๆนะฮะ แล้วก็มี
ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วก็เหมือนกับห้องนอนใหญ่เลย
เหมือนเดิม
ก็คือเราก็มีโต๊ะเครื่องแป้งมีกระจกติดให้ตรงนี้
ถูกต้อง เห็นไหมมีแอร์แถมไปหนึ่งเครื่องรวมกันแล้วเป็นสามเครื่องเลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค ผมว่าไม่พอเมื่อกี้แอบมาดูห้องนอนผมแล้ว เดี๋ยวไปดูแบบเต็มๆดีกว่าไหม
ใช่ ได้ได้เดี๋ยว
หนึ่งห้องนอนเป็นยังไง
เดี๋ยว
ไซส์อะไรนะยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดตารางเมตร
ไปดูกันครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ไป อ้าวเชิญเลยครับน้องแอน
โอ้ยห้องพี่แอนดี้เหรอคะ
เชิญเลยครับเอ่อ
ขออนุญาตนะคะ
มีข้อแม้นะคะ ปิดแล้วปิดเลยนะคะ
โอ้ยน่ากลัวจัง
<laughs> อ่ะผมไม่อยากจะ show off อะไรเยอะมาก อันนี้ก็เป็นห้องนอนประมาณ ยี่สิบแปด ตารางเมตร
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทุกอย่างในนี้ fully furnished ฟรีหมดเลยทั้งห้อง
ใช่ค่ะ
นะครับพร้อมกับแอร์หนึ่งเครื่องเนาะ
มีแอร์หนึ่งเครื่องค่ะ
อ่า
เป็นแอร์ติดให้ที่ห้องนอน
ถูกต้องเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ห้องนอนผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ดู สามตอนนะจ๊ะ
มีกระจกกั้นให้
นี่เลยเห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างที่มาเต็มผนังเหมือนกัน
กระจกบานใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีบานกระทุ้งที่สามารถเปิดออกรับลมได้
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ห้องครัวเนี่ยห้องครัวอยู่ตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็อันนี้ก็เป็นโซฟาที่มากับห้อง
ใช่ เป็นโซฟาเบดนะคะ
เป็น sofa bed ด้วยคุณผู้ชมครับปรับนอนได้นะครับ
ปรับนอนได้
แล้วก็มีส่วนของนี่ชั้นวางของชั้นวางทีวีอะไรต่างๆ
ค่ะ ชั้นวางทีวี
ครบพร้อม
ค่ะ
ผมว่าโอเคนะนะครับ
ค่ะ แล้วก็
คุ้มค่าคุ้มค่า และเหนือสิ่งอื่นใดนั้นคุณผู้ชมครับ The Cube Boutique รามอินทรา ร้อยเก้า เราสร้างเสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ
ใช่
พร้อมรอคุณมาอยู่กับผมแล้ว
อืม
<laughs> นะครับ อ่ะ ตอนนี้เป็นไงฮะ คนมันดูเยอะกันขนาดไหนฮะ
อ่า คือตอนนี้ลูกค้าค่ะก็คือเริ่มเข้าอยู่กันแล้วเพราะว่าโครงการสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
ก็มีเข้าอยู่กันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกเลยแป๊บเดียวหมดแน่นอน
ค่ะ ใช่จะหมดแล้ว
นะครับ หลายคนถามว่ากู้ยากไหมช่วงนี้
โอ้ไม่ยากค่ะก็คือตอนนี้เราอ่ะมีดูแลลูกค้าโดยการที่ลูกค้าเนี่ยสามารถนำเอกสารเข้ามายื่นผ่านทางโครงการแล้วเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการกู้กู้ธนาคารให้ทั้งหมดเลย
อืม มีทิปมีทริคอะไรไหมที่แบบเอาแบบทีเดียวแล้วผ่านเลยอะไรเงี้ย
เข้ามาคุยกันที่โครงการได้เลยคือจริงๆแล้วอ่ะโครงการช่วยดันเคสทุกเคสเลย
อ่า ทุกเคสและได้เกือบหมดเลย
ทุกเคสค่ะ ได้เกือบหมดค่ะ
สบายใจนะคุณผู้ชมครับย้ำอีกทีครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่ที่ เดอะคิวบ์ บูทีค รามอินทรา ร้อยเก้าค่ะ
ใช่แล้วอยู่ตรงเส้นเขาเรียกว่าถนนใหญ่เลย
ใช่
นะฮะพญาสุเรน
พญาสุเรนค่ะติดกับเส้นรามอินทราเลยค่ะ
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมคุณเลี้ยวมาเสร็จปุ๊บคุณถึงคุณเห็นเลย
สองร้อยเมตรค่ะพี่แอนดี้
สองร้อยเมตรนี่และยิ่งไปกว่านั้นนะตอนนี้เรามีเซเว่น อันนี้โครงการเราเซเว่นเนี่ยอยู่ขวา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมซ้ายเป็นโลตัสเห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวมีท็อปมาเปิดอีกป่ะ
เดี๋ยวมีมาอีก
โอ้โหคุณเอ้
สะดวกมาก
ย คุณไม่ต้องไปไหนแล้วจริงๆนะครับ
ค่ะ
ไม่มีรถ จักรยานก็ได้
เดินก็ได้ค่ะ
เดินก็ได้อะไรก็ดีไปหมดเลยนะอยู่แถวนี้นะครับก็อยากให้รีบมาแล้วกัน
ใช่ ค่ะ
อ่ะ อยากรู้แล้วว่าราคา ของ The Cube Boutique รามอินทรา ร้อยเก้า นั้น สตาร์ทเท่าไหร่ครับ
คือถ้าเป็นห้อง พี แอน ดี นะคะ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ตอนนี้ก็คือจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท
หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทนี่คือราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นค่ะ
เด้งไปถึงสองห้องนอน
สองห้องนอนจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านบาทค่ะ
สองจุดสี่เก้า ล้านบาทเองคุณผู้ชมครับคุณอย่าลืมนะนี่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ
ค่ะ ค่ะ
นะมอเตอร์เวย์อยู่แค่นี้เองนะครับ
ใกล้
ทางด่วนด้วยโอ้อะไรก็ง่ายไปหมดเลยจริงๆ
ๆค่ะ
นะครับโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นไง
โปรโมชั่น
อย่าให้พี่ต้องเสียอกเสียใจนะ
โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือถ้าลูกค้าค่ะที่มาจากทาง Home Buyer นะคะ
ครับ
เข้ามาจองเราจะมี Gift Voucher ของ Home Pro ให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า
บาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวไปรับ
อะไรเนี่ยงอนนะเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ค่ะ
ไปจับจ่ายใช้สอยที่โฮมโปรได้เลยอยากซื้ออะไรซื้อเลย
ใช่ซื้อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อของอะไรเข้าห้องได้เลย
อ่าแต่ที่แน่ๆเลยที่มาตัวห้องคือ fully furnished เครื่องใช้ไฟฟ้ามีครบอ่ะคุณผู้ชมครับน้องแอนและแอนดี้
ค่ะ
confirm แล้วว่าคุณควรต้องมาอยู่ที่นี่ครับกับโครงการ
เดอะคิวบ์ บูทีค รามอินทรา ร้อยเก้า ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแอนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอออุ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้